อ่า
เห็นไหมโทนการแต่งห้องสีทอง
เป็นไง
อยู่แล้วแบบว่า feeling ฮารุฮารา ถ้าเกิดเป็นพนักงานก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเพราะว่าดวงห้องมันเสริม ห้องนี้เป็นห้องที่เรียกทรัพย์จริงๆนะขนาด
เลขที่ออก เลขหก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  อ้าว สวัสดีเพื่อนๆชาวแรคอนโด มาแบบตกอกตกใจเลยพอดีวันนี้วันหวยออกนะเรากำลังลุ้นหวยอยู่ว่าเลขที่ซื้อไปมันได้หรือเปล่าอยากจะรวยอยากจะถูกหวยอย่างงี้ เฮ้ย เพื่อนๆห้องนี้เหมือนมันมีพลังงานอะไรบางอย่างอะทำไมประตูมันเลื่อนเองได้อะ เฮ้ย
เมียว
มันไม่ใช่พลังงานอะไรบางอย่างมันคือแมวขวักโชคที่ทำให้เพื่อนอยู่ห้องนี้อยู่แล้วรวย
บอกว่าห้องนี้เป็นห้องที่แบบว่านำโชคมากเลยเพราะว่าเลขหน้าห้องอ่ะนำด้วยแปดแล้วหลังห้องก็บวกกันเราได้แปดอีกมันก็เลยทำเหมือน infinity พลังงานหมุนเวียนอยู่ในห้องแล้วเหมือนมีพลังงานตลอดเวลา
มันก็เลยมีพลังงานที่เลื่อนประตูได้เองแบบนี้ไงเพื่อนๆใช่ไหม
เมียว
ไม่เกี่ยว นี่นะเพื่อนๆบอกว่าวันนี้ไม่ถูกหวยนะคะแต่ว่าเรามีห้องที่เพื่อนๆอยู่แล้วถูกหวยแน่นอนเพราะเราคัดมาเลยเหมือนที่พี่แนทบอกว่าห้องนี้อยู่แล้วรวยเลขเลขอะไรนะพี่
นี่ หนึ่งแปดแปดทับสี่สี่ รวมแล้วเป็นเลขแปดแปด
เป็นไงแปดแปด
นะ ก็คือศาสตร์ของการนำตัวเลขเนี่ยก็คือเอาหน้ามาบวกกันทุกตัวแล้วก็ให้มันได้เหลือตัวเดียวแล้วหลังทุกตัวมาบวกกันได้เหลือตัวเดียวก็คือเลขหน้านำด้วยแปดเลขหลังนำด้วยแปดโดยรวมแล้วก็คือแปดแปดแล้วก็มีผลของข้างหน้าเลขอ่ะมีเลขแปดอีกดังนั้นเนี่ยความ
อ๋อ
infinity ความไหลเวียนของตัวเงินเนี่ยจะแบบอบอวลมากห้องนี้เห็นไหมโทนการแต่งห้องสีทอง
อ่า เป็นไง
อยู่แล้วแบบว่า feeling ฮารุฮาราถ้าเกิดเป็นพนักงานก็มีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งเพราะว่าดวงห้องมันเสริม
น่าคิดน่าคิดตาม
อ่าแล้วถ้าเกิดเป็นผู้บริหารอยู่แล้วมีโอกาสเงินเดือนขึ้น
อ๋อไม่ต้องรอถูกหวยเลยอยู่ห้องนี้ก็คือแบบปังทั้งเรื่องงานปังทั้งเรื่องเงินแบบว่าเงินทองไหลมาเทมา
อ่า ใช่
นี่ขนาดแบบแค่เลขห้องนะยังเด็ดขนาดนี้นะเดี๋ยวไปดูกันว่าถ้าอยู่ห้องนี้นอกจากรวยแล้วต้องอยู่สบายด้วยแล้วก็ได้ห้องที่สวยตามสไตล์แรคอนโดเดี๋ยวตามพี่แนทไปดูในห้องนอนกันเลยนะจ๊ะ
ตามมันเลย
ส่วนเราเดี๋ยวขอลุ้นหวยต่อก่อน
แล้วบอกด้วยนะ
เลขท้ายเลขท้ายสองตัว
อันนี้ก็แทงไปนะ อ้าวมาดูในโซนของห้องนอนของห้องเหนี่ยวซับนะวันนี้ก็คือใส่มาสีเขียวนะเพื่อมาเหนี่ยวซับห้องนี้เห็นไหมแต่งโทนเนี่ยก็จะเป็นโทนเขียวโทนที่แบบว่าเอาไว้แบบว่าเก็บเกี่ยวซับเลยเพราะว่าห้องนี้เป็นห้องที่เรียกทรัพย์จริงๆนะขนาดตากล้องยังใส่สีเขียวเลยวันนี้จะบอกให้อ่ะมาดู
Okay.
space ของห้องก่อนดีกว่าห้องเนี่ยเราตกแต่งนะผนังนะ สไตล์ของแรคอนโดนะคะก็คือออกสไตล์วินเทจนะเติมความ luxury ด้วยกรอบสีทองแล้วก็เราให้เตียงขนาดห้าฟุตนะแล้วยังเห็นว่ามีพื้นที่เพียงพอนี่ทางนู้นเลย พื้นที่เพียงพอสำหรับที่จะวางโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าวางโต๊ะทำงานตรงนี้เพิ่มได้อีกนะ และพร้อมกับไฟดาวไลท์เราใส่ให้สองจุดห้องนี้ความพิเศษความกว้างของห้องนี้ก็คือไฟดาวไลท์สองจุดที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยตรงเนี้ย สามารถอ่านหนังสือตอนกลางคืนได้ทำงานตอนกลางคืนได้โดยปิดไฟหลักได้ด้วย และที่สำคัญก็คือเราติดม่านติดอะไรอย่างนี้ให้ครบหมดแล้วนะความกว้างก็คือตรงนี้สามารถ ทำอะไรได้หลายอย่างนะคะออกกำลังกายเสื่อโยคะมาวางไว้ตรงนี้อย่างได้เลยนะแล้วก็มีตู้เสื้อผ้าแถมให้แล้วนี่และห้องนี้นะเรายังติดตั้งแอร์ตัวใหญ่นะขนาดประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ให้ด้วยเนาะดังนั้นเนี่ยความเย็นเนี่ยกระจายเต็มทั่วห้องแน่นอนนะแล้วก็ความพิเศษของห้องนี้อีกอย่างหนึ่งเต้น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  เปิดใหญ่ไปไหนนะอันนี้ก็คือห้องครัวของเรายังมีสเปซกว้างที่ใหญ่ให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถทำอาหารได้เลยนะถ้าเกิดใครสายทำขนมสายทำแบบว่าเบเกอรี่นะก็สามารถติดพวกเตาอบอะไรตรงนี้เพิ่มขึ้นได้อีกนะหรือว่าจะวางเป็นตู้เย็นก็ได้สำหรับสายทำอาหารปกติแล้วยังสามารถ built-in ชั้นตรงนี้ได้เพิ่มอีกนะส่วนตรงนี้คงทนมากเพราะว่าเราทำเป็นตัวสแตนเลสให้นะดังนั้นเนี่ยไม่บวมแน่นอนแล้วก็มาพร้อมกับซิงค์น้ำเลยตรงนี้ก็สามารถสามารถล้างจานอะไรตรงนี้ได้เลยแล้วก็มีกระจกส่องความงาม ระหว่างทำล้างจานไปด้วยได้นะอ่ะขออีกนิดนึงตรงระเบียงของห้องนี้ ปกติห้องอื่นจะไม่มีกั้นแบบนี้ให้นะแต่ว่าห้องนี้เรากั้นอันนี้ให้นะเพื่อที่แบบว่าเป็นมุมของซักล้างเลยก็คือสามารถตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ได้นะเรามีการติดตั้งแบบว่าจุดปล่อยน้ำแล้วก็จุดปลั๊กตรงนี้ซึ่งใส่กันน้ำไว้ให้เรียบร้อยแล้วดีมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกัน แทมแทมแทมความใหญ่ของห้องยังไม่หมดจ้าตื่นตื่นตื่นห้องน้ำจะบอกว่าก็มีความกว้างอยู่นะเราติดเครื่องทำน้ำอุ่นตรงนี้ให้แล้วจะเป็นโทนขาวนะแล้วก็มีกระจกนะตรงนี้บานใหญ่ๆให้นะคะในห้องน้ำอีกด้วยนะคะซึ่งเป็นห้องที่แบบว่ามีความคุ้มค่ามากๆเลยซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าคนนั้นน่ะหวยออกอ่ะเขา <laughs> ถูกหวยไหมถูกหวยไหมคะ
พลาดไปเลขเดียวเนี่ยสิ เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่
แสดงว่า แสดงว่าดูหมอผิดมา
ไม่ อันเนี้ยขนาดแค่เข้ามานั่งในห้องนะคะ มันถูกไปแล้วหนึ่งตัว แล้วมันพลาดไปแค่เลขเดียว เดี๋ยวถ้าอยู่นี่นะ งวดหน้าตรงๆสามตัวตรงแน่นอน ห้ามพลาดเลยนะคะ ใครที่แบบว่าเป็นสายมูเตลูนะคะ
อืม
ถ้าเรามาสายนี้เราต้องมูให้สุด ก็คือแบบร่างกายเรานะคะ
อืม
เราก็ต้องเริ่มจากผมที่เราบอกว่าเปลี่ยนสีให้มันเข้ากับ ดวงของเรานะคะ
อือหือ
แล้วก็แม้กระทั่งคอนโดนะคะ เราก็ต้องเลือกคอนโดที่แบบเลขเด็ดเลขมงคล แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เรื่องทิศหัวนอนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยสำหรับแบบใครสายมูอย่างพวกเรานะคะ
อ่า
มูให้สุดเพราะว่าเราจะมาอยู่ที่ห้องนี้แล้วก็รวยกันที่ห้องนี้ใช่ไหมพี่แนท
ใช่เพราะว่างวดหน้าเราจะถูกรางวัลที่หนึ่งนี่ ถูกเสร็จแล้วเราจะมาซื้อหลายๆห้องเลย
ถ้าใครถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะ ก็ที่เนี่ยซื้อสดได้เลยบอกเลยเดี๋ยวเราหาโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะจ๊ะแต่ถ้าใครบอกว่ายังไม่แบบ มียังไม่มี plan จะถูกรางวัลที่หนึ่งแผน ก็สามารถที่จะกู้นะคะ แล้วก็ซื้อห้องนี้ผ่อนกันสบายๆเลย เริ่มต้นแค่เดือนละ ห้าพัน บาทเท่านั้นเอง ฟังไม่ผิดเพราะว่าที่นี่นะคะ
เอ้ย
สามารถที่จะเข้าร่วมโครงการกับธนาคารนั่นคือผ่อนถูกกว่าเช่าได้สบายๆเลย
อ่า โหถ้าเกิดว่าแบบผ่อนห้าพันแล้วก็ได้แบบว่า ครบโอเวอร์ขนาดนี้คือแบบว่ามีที่นี่ที่เดียวนะ
ใช่
ที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ The Tree โชคชัยสี่ X กับแรคอนโดนะคะ ได้ห้องทำเลดี แล้วก็ห้องสวยแบบนี้แน่นอนค่ะ ใครนะคะ อยากได้ห้องที่แบบว่าอยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยพร้อมอยู่แบบนี้นะคะ ก็ทัก ไลน์ แอดพวกเราได้เลยค่ะ ไลน์ แอดแรคอนโดนะคะ พร้อมยินดีให้บริการ แล้วก็ถ้าใครนะคะ ทัก ไลน์ แอดมาแล้วก็มาซื้อห้องกับพวกเราเนี่ย เราก็จะมีเทคนิคสายมูให้อีกเยอะแยะมากมายเลย
นี
โดยเฉพาะคนนี้นะคะ
่
มูทุกเส้นทาง มูให้สุด หยุดที่ความเป็นโสดค่ะเพื่อนๆ
จบอย่างนี้ได้เหรอ <laughs> รอบหน้ามาเจอเนื้อคู่พี่ค่ะทำเลตรงนี้อยู่ใกล้กับลาดพร้าววังหินแล้วก็ใกล้กับโชคชัยสี่แล้วก็สามารถทะลุไปรัชดาได้อีกตรงนี้ก็คือแบบว่าเป็นทำเลที่สะดวกมากๆเลยนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมาจองจากโพสต์นี้
ยังไงยังไง
เราจะมีทีวีแถมให้แน่นอนหนึ่งเครื่องตรงนี้เลย
พวกเราขอแบบลุ้นหวยก่อนรางวัลที่หนึ่งกำลังจะออกแล้วเมื่อกี้สองตัวไม่ถูกรอดูรางวัลที่หนึ่ง
สองตัวไม่ถูกใช่ไหมโอเค
เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย
ดูด้วยดูด้วยดูด้วยบ๊ายบายดูสิ
คนนี้คนนี้ซื้อหวยใต้ดินคนนี้ซื้อลอตเตอรี่นะคะถ้าเกิด
ไปบอกเขาทำไมล่ะ
ถ้าเกิดจับจับมันคนเดียวนะคะ เลขที่ออก